เชิญ พันโทสมนึกเต้าสุวรรณ เรียนเชิญ ทอดผ้าไตรบางสกุล และเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส กราบนิมนต์ท่านพระครูวิบูลย์พัฒนาพรเจ้าอาวาสวัดกุฏิกุพิจารณาผ้าไตรบางสกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับวางดอกไม้จันทน์ก็วางกันด้านล่างนะครับไม่ต้องขึ้นบนนะครับอาจจะได้ถูกสบายนะครับท่านที่สูงอายุก็ไม่ต้องขึ้นนะครับวางทางด้านล่าง แล้วก็ใครที่จะมอบของชำร่วย ยืนตรงไหนอะไรตรงไหนจัดสถานที่ไว้เอาเรียนเชิญครับนะเรียนเชิญนะครับบรรดา ญาติสนิท
ไม่ได้ขาย ไม่มีจะขาย
ครับท่านเจ้าภาพก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ญาติที่มา ในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่วันเพ็ญหรือว่าคุณแม่ทุ ในวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณทุกคนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอาจจะ ล่าช้าไป เล็กน้อยจะขอกราบประทานอภัย ให้กับทางเจ้าภาพด้วยกันแล้วกันนะครับ มาดูเข้าแถวนะเราจะได้ไป เจ้าภาพก็จะได้ขอบคุณท่านแล้วก็จะได้มอบของชำร่วยนะครับให้ทั่วถึงทุกคนนะครับให้ทั่วถึงทุกคนนะครับ สองแถวก็ได้นะครับจะทำเป็นสองฝั่งมานะครับก็บอกเจ้าภาพด้วยนะครับนำของขวัญไปให้เขาด้วยกันแล้วกันนะครับ